ถ้ามึงอยากรวยอ่ะแต่มึงเกลียดคนรวยอ่ะมึงจะไม่รวยเว้ยต้องบอกงี้ก่อนนะว่ากูไม่ได้ให้เอาแบบคนรวยขึ้นมาแบบเป็นเทวดาแม่งทำอะไรไม่ผิดไม่ใช่นะเว้ยแต่ที่พี่กำลังจะบอกคือวันเนี้ยถ้ามึงเกลียดคนรวยอ่ะมึงก็จะไม่ทำพฤติกรรมบางอย่างของเขามึงเอามาแต่พฤติกรรมที่ตรงข้ามแต่นิสัยในการหาเงินคือแบบต่างกันราวฟ้ากับเหวโอเคคนรวยบางคนแม่งนิสัยไม่ดีจริงแต่มันจะมีไหมล่ะคนรวยที่แบบนิสัยดีอ่ะก็มีอ่ะอะไรที่เป็นพฤติกรรมไม่ดีที่มึงเคยเห็นอ่ะมึงอย่าทำตามเว้ยแต่อะไรก็แล้วแต่น่ะที่เป็นพฤติกรรมเป็นนิสัยที่ดีของคนรวยคนคนนั้นอ่ะมึงเอามาทำตามส่วนอะไรที่แม่งเราไม่ชอบอ่ะก็อย่าเอามาและแม่งก็อย่าเหมารวมเพราะว่าอะไรจริงๆแล้วคนจนที่นิสัยไม่ดีมีไหมมีแล้วคนจนที่นิสัยดีมีป่ะก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วมึงต้องแยกก่อนว่าอันนี้คือรวยนะอันนี้คือจนอันนี้คือดีอันนี้คือไม่ดีซึ่งทุกวันเนี้ยแม่งแล้วแต่มึงเลยว่ามึงอ่ะอยากเอาอะไรเป็นตัวอย่างสำหรับพี่นะเว้ยพี่จะเอามาแค่แบบคนละอย่างสองอย่างไม่เอาตัวตนเขาทั้งหมดหรือแบบเกินครึ่งนึงอ่ะเพราะสุดท้ายแล้ว